สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่อง ซอส พี เอส นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะเราได้รีวิวครบ สิบสี่ วันเกินแล้วด้วยทุกคนสำหรับรีวิวอันนี้นะคะ คือซอสทำนานมากเพราะว่าซอสสิวเห่อทุกคน คือที่สิวเห่อนะคะ ไม่ใช่เพราะน้องผลิตภัณฑ์วันนี้แน่นอนนะคะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าตัวซอสเองเนี่ยแหละใช้สกินแคร์แบบเหมือนมันน่าจะ activate กันเหมือนมันตีกันนะทุกคนมันก็เลยผุพองเห่อขึ้นมานะคะ แต่ไม่ยังไม่รู้สาเหตุจริงๆนะว่ามันจะเกิดจากที่ตัวไหนนะคะ แต่ก็เลยหยุดใช้หมดเลยนะคะ มันก็ค่อยๆหายตอนนี้ก็คือเหลือแค่รอยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีสิวแบบนิดหน่อยกับสิวช่วงนี้มันเป็นแบบสิวแพ้แมสนะคะทุกคน แต่ว่าจะมาบอกตัวช่วยวันนี้นะคะ ที่ได้ทำการทดสอบไป สิบสี่ วันหลังจากใช้นะคะ คือก็รู้สึกว่าในช่วงที่สิวบุกเนี้ยเห็นผลชัดเจนมากๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาอ่าแนะนำเพื่อนๆด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยค่ะสำหรับรีวิววันนี้นะคะ ก็เป็นตัวที่อยากลองมาแบบเป็นแบบประมาณ สอง ปีอัพได้ทุกคน เพราะว่าตั้งแต่เขาออกมานะคะซอสก็อยากซื้อแต่ว่าด้วยระดับราคาซอสว่าเหมือนบางทีบางทีก็เลยยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากซื้อเลยอะเพราะว่าซอสใช้โฟมล้างหน้าก็แบบร้อยกว่าบาทสองร้อยอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันจะประมาณแบบสามร้อยอัพนะทุกคนก็เลยแบบว่าเออยังดีกว่าอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ จนตอนนี้นะคะ ไปเจอโปรที่วัตสันพอดีมันน่าจะลดเหลือประมาณสามร้อยนิดๆแต่ทุกคนก็เลยเออซื้อมาลองเลยละกันจะได้มาทำให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะว่าซอสใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะเป็นสมิธนะคะของหมอโอ๊คนั่นเองนะคะ ตัวที่ซอสใช้นะคะก็จะมีตัวที่เป็น Jelly Wash นะคะ ตัวนี้กับตัวที่เป็น Cleansing แบบนี้นะคะ อธิบายสรรพคุณกันนะคะ แต่ก่อนอื่นที่อยากใช้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะทุกคน เพราะว่าดิฉันนะคะคลั่งหมอโอ๊คกับพี่โอปอมากๆนะคะ เคยเจอครั้งหนึ่งอยู่ในลิฟต์กันนะคะ แบบ ติดติดกันมากคือแบบชอบพี่หมอโอ๊คมากดูเป็นแบบ gentleman มากตอนที่ไปเจอแล้วทุกคนก็คือเหมือนตอนนั้นพี่โอปอยังยังแบบอุ้มท้องน้องอยู่นะคะ คือแบบพี่โอปอคือดีสวยน่ารักคือแบบคือชอบผู้หญิงที่แบบ ออกมาจากข้างในอ่ะมันดูแบบมันดูเปล่งเปล่งประกายความสุขให้เราอ่ะเออชอบแบบนั้นนะคะ ทุกคนก็เลยแบบเออแล้วก็เห็นตั้งนานแล้วแหละว่าเขาออกมานะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าราคามันจะประมาณแบบหลักแบบ คือมันจะไม่ได้ถูกเท่ากับพวกสกินแคร์ทั่วไป ร้อยกว่าบาทสองร้อยอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันจะแบบ up ขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะจริงๆก็ไม่ได้เยอะนะทุกคนประมาณแบบสามร้อยห้าร้อยอะไรเงี้ยเออแต่ก็แบบเออพอ ก็เป็นความขี้งกของเราด้วยก็ไม่ยอมลองใช้สักทีนะคะ จนได้ไปเจอโปรโมชั่นในวัตสันนะคะ ทุกคนมันเหลือประมาณ สามร้อยกว่าบาทก็คือตัวนี้เลยนะคะ ตัว Jelly Wash นะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ ก็คือเขานะคะจะมีตัวนี้อยู่สองไซส์ซอสเห็นอันนี้มันไซส์ใหญ่แล้วมันลดเหลือ สามร้อย นิดๆ มันก็คุ้มมากก็เลยเออซื้อเลยละกันจะได้ลองสักทีหนึ่งนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นอันนี้เลยนะคะ ตัวที่เป็น cleansing ตัวนี้นะคะ อันนี้ซอสอะเจอในกลุ่มจุฬามาร์เก็ตนะคะ ก็เลยเออราคามันประมาณ สามร้อยนิดๆจากปกติมันประมาณ ถ้าตัวนี้มันราคาปกติเขาเขียนว่า ห้าร้อยเก้าสิบนะทุกคน ความจุประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ก็เลยเออซื้อมาลองแล้วก็อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมารีวิวโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มการด้วยรีวิวของซอสนะคะ รีวิวของซอสซอสบอกก่อนนะคะว่าซอสจะทดลองใช้ สิบสี่ วันนะคะ หรือว่า สิบสี่ วันขึ้นไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาบอกผลเพื่อนๆนะคะ อย่างตัวเนี้ยค่ะด้วยความที่ซอสอะตอนใช้อะซอสสิวเห่อแล้วซอสก็เลยเอ้ยอยากรักษาสิวด้วย แต่ว่าเออก็ได้ลองเปิดใช้ไปแล้วก็เลยต้องเออใช้ไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ก็คือไม่ได้ใช้ cleansing หรือว่าแบบตัวอื่นเลยยกเว้นแบบรอบดวงตาก็อาจจะมีใช้เป็นพวกแบบ eye and lip บ้างนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นโฟมล้างหน้ากับอะไรเนี้ยก็คือใช้อันนี้หมดเลยในช่วงที่สิวเห่อนั่นเองนะคะสำหรับคลิปเนี้ยก็เลยอาจจะไม่ได้มีถ่ายหน้าทุกวันให้ดูนะคะ เพราะว่าคือตรงเนี้ยสิวเยอะมากเดี๋ยวจะอาจจะมีรูปให้ดูนะถ่ายเก็บไว้บ้างนะคะ พวกรูปอะไร ถ้าใครนะคะอยากรู้ว่าซอสหายจากหน้าเห่อได้ยังไงใช้อะไรบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้เดี๋ยวซอสอาจจะมาทำคลิปให้ดูนะคะ แบบสไตล์ซอสนะก็จะเป็นอะไรที่บอกแบบเรียวๆเลย แล้วก็เป็นราคาที่ไม่แพงอยู่แล้วนะคะ <laughs> สำหรับตัวดิฉันก็จะเป็นราคาถูกแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะคะ ก็หลังจากที่ซอสใช้นะคะ ตอนอย่างที่ซอสบอกเลยว่าหน้าซอสมันมีแบบบางสิวมันจะขึ้นในช่วงแบบแก้มตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงช่วงคางนะคะ แล้วก็ใต้ตรงเนี้ยน่าจะเป็น อ่าแพ้แมสนะคะอ่าแต่ตอนนี้คือมันดีขึ้นมากแล้วมันจะเหลือสิวใต้คางเนี่ยแค่บางจุดนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเหลือแค่สิวที่มันเพิ่งขึ้นมาใหม่ไม่รู้มันขึ้นเพราะอะไรนะคะหนึ่งจุดนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นแต่รอยหมดเลยนะคะ ก็เลยเอ้ย มันดีมันมันดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ซอสไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับการล้างหน้าด้วยหรือเปล่า แต่ซอสคิดว่ามันการล้างหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยทุกคน เพราะว่า ถ้าเราไม่แต่งหน้ายังไงเราก็ต้องทากันแดด เพราะฉะนั้นในการลบเมคอัพกันแดดอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้พวก cleansing นะคะ ที่มันเป็นมาเป็นตัวช่วยให้มันช่วยแบบทำให้หน้าเราสะอาดขึ้นนั่นเองนะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ชื่อว่า Smith basi clear One Step Deep Cleansing นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนเนื้อ oil กึ่งเจลนะคะ ที่ใช้สำหรับทำความสะอาดผิวหน้าที่มีเครื่องสำอางหรือว่ามีกันแดดนะคะ ก่อนที่เราจะล้างหน้านั่นเองนะคะ โดยนะคะตัวนี้นะคะที่ เขาเขียนไว้เลยเนี่ย เขาเขียนว่า for all skin type นะคะ ก็คือใช้ได้ทุกลักษณะผิวเลยนะคะ แล้วก็เหมาะกับผิวที่แพ้ง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดได้ล้ำลึกด้วยนะคะ โดยตัวนี้นะคะ เนื้อเจลเนี่ยจะเป็นเนื้อเจลที่แบบกึ่ง oil กึ่งเจลนะคะ คือถ้าเป็น oil ทุกคนมันจะแบบไหลเร็วมากเลยใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันจะเหมือนค่อนข้างเกาะตัวอยู่ แต่ก็มีความไหลอยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่ง อ่าตัวเนื้อของเขาอะค่ะ มันก็ใช้งานง่ายนะ ไม่ได้ซอไม่ได้รู้สึกว่า ซอไม่ได้รู้สึกว่ามันจะอึดอัดหน้าไม่สบายหน้านะคะ คือตัวซออะไม่ค่อย จะบอกไง อันนี้สารภาพตามตรงว่าไม่ค่อยใช้ oil เท่าไหร่ ถ้าได้ตามมาดูส่วนมากซอจะใช้เป็นพวก cleansing water ที่ใช้กับสำลีนะคะ ก็ได้มาเปิดใจลองตัวนี้แหละ เป็นตัวแรกเลย แรกๆเลยละกันนะคะ ก็ว่าได้ แล้วก็จากที่ใช้มารู้สึกว่าเนื้อไม่ได้รบกวนแบบการทำความสะอาด ทำความสะอาดได้ตามปกติเลยนะคะ ส่วนเรื่องกลิ่นนะคะ อันนี้ซอสเคยเห็นรีวิวว่ากลิ่นน้องอ่ะมีสารเคมีเยอะ แต่ในความที่ตัวเราใช้อ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันกลิ่นฉุน หรือซอสอาจจะไม่รู้เองก็ได้นะ เออไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบ แบบมีสารเคมีอะไรขนาดนั้น ก็คือไม่ได้ติดเรื่องกลิ่นนะคะ แล้วก็ตัวเจลจะเป็นเจลแบบใสๆเลย มันก็จะดูแบบเออดูอ่อนโยนต่อผิวเนาะ ส่วนวิธีการใช้นะคะ อันนี้ซอสไปแอบดูวิดีโอหมอโอ๊คที่ทำความสะอาดผิวหน้ามา คือดีมากทุกคน ถ้าใครเป็นผู้ชายไปกดดูได้นะคะ ก็อันนี้หมอโอ๊คบอกบอกเลยว่าให้ใช้แบบขณะที่ผิวหน้าแห้งมือแห้งนะคะ ก็คือวนก่อน วนจนเครื่องสำอางหรือว่าครีมกันแดดหลุดเรียบร้อยนะคะ เราค่อยเอาน้ำนะคะ มาวนอีกรอบนึงมันก็จะเปลี่ยนแบบเป็นน้ำนมนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยล้างออกนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถใช้รอบดวงตาได้ด้วยนะคะ ตัวซอสเองอ่ะจะไม่ได้ใช้แบบเต็ม steam ถ้าอย่างวันนี้แต่งหน้าแบบมีมาสคาร่า มีปากที่แบบค่อนข้างแน่นอ่ะ ซอสจะใช้พวก Makeup Oil and Lip ก่อนนะคะ แต่วันนี้จะเดี๋ยวจะลองล้างให้ดูนะคะ แบบที่ว่าเราไม่ใช้ Oil and Lip เลยนะคะ ใช้ตัวนี้เพียวๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่เราอ่าใช้ cleansing เสร็จนะคะซอสก็จะใช้เป็นตัว อันนี้ต่อเลยนะคะ จะชื่อว่า Soft Jelly Wash Gentle Formula นะคะ by Smith นั่นเองนะคะ ตัวนี้ซอสได้มา หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ ในราคาประมาณ สามร้อย นิดๆที่วัตสันนะคะ มันจะมีโปรโมชั่นนะทุกคนลองไปหาดูกันได้นะคะ แล้วก็ อันเนี้ยมันจะเป็นเนื้อเจลแบบเนื้อเจลใสๆแบบ ดูอ่อนโยนนะคะ คล้ายๆแบบพวก เจลล้างหน้าที่มันดูแบบ gentle มากๆทุกคนมันก็จะขายตัวมันก็จะคล้ายกันเลยกับตัวนี้นะคะ แล้วก็ตอนใช้นะคะจะมีฟองนิดนึง แล้วก็เราสามารถ แบบทาทำความสะอาดทั่วผิวหน้าได้เลยอย่างซอสซอสจะไล่ไปตามรูขุมขนแบบนี้นะคะ อ่ะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ จะ ล้างออกด้วยน้ำเปล่านั่นเองนะคะ ตามปกติเลยอ่าตัวกลิ่นของเขาเนี่ยมันมีความพิเศษทุกคนมันเหมือนเป็นกลิ่นที่เราอยู่ในป่าซอสไม่รู้ว่ามันเป็นกลิ่นจาก ส่วนประกอบไหนนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะทำให้รู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วก็หลังจากล้างหน้าเสร็จเนี่ยหน้าไม่เอียดนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าลื่นเกินไปสำหรับตัวซอสซอสรู้สึกว่ามันกำลังแบบพอดีมากนะคะ แล้วก็มันจะมีแบบตึงๆบางจุดเหมือนกันอย่างซอส ใช้ตอนช่วงรักษาสิวใช่ไหมเป็นแบบสิวเห่อะจะรู้สึกว่ามันตึงๆช่วงบริเวณแบบที่มันมีสิวเหมือนกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรไหมนะ หลังจากนั้นซอก็ใช้โทนเนอร์ของ Plantnery เลยนะคะ ก็รู้สึกว่าสองตัวเนี้ยยังไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวรอไว้เผื่อถ้าใครอยากรู้นะคะ ว่าใช้อะไรให้สิวหายบ้างนะคะ ก็ก็ตามมาได้เลยนะคะ บอกบอกมาได้เลยคอมเมนต์บอกมาได้เลย โอเค ก็จะจบไปแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้แบบผลลัพธ์ที่ตัวเองอยากเห็นกันนะคะ ถ้าใครที่อยากลองนะคะ ก็สามารถลองไปหาซื้อกันได้นะคะ คือมี เยอะมากแต่ที่เห็น หลักๆจะเป็น EVEANDBOY Watsons อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็ลองไปหาลองกันได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะจะก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ติชมได้เลยนะคะ ถ้าตรงไหนที่ซอสผิดพลาดเนี่ยต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ หรือว่าจะติมาก่อนเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวซอสจะไปรีบปรับปรุงในต่อต่อไปนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแล้วค่ะ ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทำไมต้องสลับกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย